สวัสดีครับ และนี่คือรายการ TCS Breaking News ครับ รายการข่าวที่ทำให้ทุกท่านติดตามทุกเหตุการณ์รู้ทุกการเคลื่อนไหวในวงการเกม และวันนี้มีข่าวอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยครับ Microsoft ครับเข้าซื้อ Activision Blizzard เป็นจำนวนเงินกว่า 68,700 ล้านเหรียญสหรัฐครับ ดูเหมือนว่า Activision Blizzard เนี่ยจะไปไม่รอดจริงๆนะ หลังจากเจอประเด็นดราม่าร้อนแรงมากมายนะครับตั้งแต่ช่วงต้นปีที่แล้วนะ ซึ่งหลังจากที่ Microsoft เนี่ยได้เข้าซื้อ Activision Blizzard เป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับพนักงานกว่า 10,000 ชีวิต และสตูดิโอพัฒนาเกมในที่ตั้งกว่า 190 ประเทศทั่วโลกแล้ว แน่นอนว่าแฟรนไชส์เกมอย่าง Warcraft Diablo Overwatch Call of Duty Candy Crush และกิจกรรมการแข่งขัน e-sport ต่างๆ ต่อจากนี้จะถูกควบคุมโดย Microsoft อย่างเต็มรูปแบบครับ นอกจากนี้นะครับ Microsoft เนี่ยก็ได้กลายเป็นค่ายเกมที่ใหญ่ที่สุดอันดับที่ 3 ของโลกนะ แต่อย่างไรก็ตามครับ Bobby Kotick นะครับจะยังคงดำรงตำแหน่งผู้บริหารของ Activision Blizzard อยู่เหมือนเดิมนะ แต่ว่าการตัดสินใจต่างๆเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าจะต้องผ่านการอนุมัติจากฟิลสเปนเซอร์ครับหรือว่าผู้บริหารสูงสุดของ Microsoft Gaming ก่อนอย่างแน่นอนครับ ข่าวต่อไปครับหุ้นของ Sony ในญี่ปุ่นครับร่วงถึง13%หลังจาก Microsoft เนี่ยปิดดีลซื้อ Activision Blizzard ครับต้องบอกว่าต่อเนื่องจากข่าวที่แล้วเลยครับเนื่องจากหุ้นของ Sony Group เนี่ยร่วงลงไปถึง13%นะหรือเท่ากับ 20,000 ล้านเหรียญหรือประมาณ 660,000 ล้านบาทนั่นเองครับหลังจากที่คู่แข่งอย่าง Microsoft เข้าฮุบ Activision Blizzard ด้วยสัญญามูลค่ากว่า 69,000 ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 2.2 ล้านล้านบาทนะครับซึ่งถือว่าตกต่ำที่สุดในรอบ 14 ปีเลยนะสำหรับหุ้นของ Sony Group ในตอนนี้ครับซึ่งการซื้อกิจการครั้งนี้ของ Microsoft เนี่ยได้ดึงเอาเกมดังจำนวนมากของ Activision Blizzard เนี่ยเข้ามาอยู่ในบริการของ Xbox Game Pass นะซึ่งเป็นเรื่องของการท้าทายฝั่ง Sony อย่างแน่นอนครับแม้ว่าที่ผ่านมานะครับ Sony มีแต้มต่อในด้านการขายเกม Exclusive นะเหนือคู่แข่งมาโดยตลอดครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยต้องตกอยู่ที่นั่งลำบากแล้วนะครับแล้วก็ต้องหาทางตอบโต้ให้ได้นะสำหรับ Sony ครับก็ต้องมารอดูเลยนะครับสำหรับข่าวนี้เนี่ยว่า Sony เนี่ยจะออกมาตรการแบบไหนมารองรับกับการต่อสู้ในครั้งนี้นะเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกในรอบ 14 ปีเลยครับที่หุ้นของ Sony ตกหนักขนาดนี้ครับ สำหรับข่าวนี้นะครับน่าสนใจมากๆเลยนะสำหรับคอเกมที่ชอบเล่นเกม mobile และอยากจะเล่นลงบน PC แบบง่ายๆครับ Google Play Game ครับสำหรับ PC นะเปิดทดสอบแล้วยกเกม Android มาเล่นบน Windows ได้ง่ายๆเลยครับต้องบอกว่าต่อเนื่องจาก week ก่อนนะที่เราเล่าเท้าความกันนะครับว่ามีการซื้อบริษัท Zynga นะและอาจจะทำเกม PC ลงในทางด้านของ mobile ครับแต่ในรอบนี้ครับกลับกันเลยนะเป็นทางด้านของนำเกม mobile ขึ้นมาเล่นใน PC แบบง่ายๆเลยครับ Google ครับได้เปิดให้ผู้ใช้ที่สนใจนะสามารถลงทะเบียนทดสอบ Google Play Game for PC หลังจากประกาศเปิดตัวไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับในงาน The Game Awards 2021 ครับ Google Play Game for PC นั้นเนี่ยเป็นบริการที่จะช่วยให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถนำเกมจาก Google Play มาเล่นฟรีบน PC Windows ได้นั่นเองครับ ทั้งนี้นะครับในตอนที่ Google Play Game PC เนี่ยยังอยู่ในช่วงทดสอบซึ่งเปิดให้ลงทะเบียนกันแค่ 3 ประเทศเท่านั้นนะเป็นของฮ่องกงครับเกาหลีใต้แล้วก็ไต้หวันเท่านั้นครับน่าเสียดายที่ไม่มีไทยเรานะ และจะเปิดให้ใช้งานกันได้ในหลายประเทศมากขึ้นในเร็วๆนี้แน่นอนครับก็สำหรับใครที่รอเล่นเกม mobile บน PC อยู่นะฟังแล้วอาจจะแปลกๆสักหน่อยแต่ว่าถ้าบอกหลายๆเกมที่มันเป็นเกม mobile เนี่ยสนุกจริงๆ จนอยากจะหยิบขึ้นมาเล่นบน PC เลยนะครับยังไงก็อดทนรอกันสักนิดนึงนะสำหรับแฟนๆเกม mobile ครับ ข่าวต่อไปครับรายงานระบุว่านักพัฒนาเกมส่วนใหญ่เนี่ยไม่สนใจ NFT และคริปโตเคอเรนซีครับ จากรายงานของ GDC State of the Game Industry 2022 เนี่ยระบุว่าเหล่านักพัฒนาเกมไม่ได้สนใจ NFT และคริปโตเคอเรนซีเลย โดยจากการตอบแบบสอบถามนะนักพัฒนาเกมกว่า 70%เนี่ยระบุว่าไม่สนใจ ส่วน 72%ไม่สนใจที่จะใช้คริปโตเคอเรนซีเป็นเครื่องมือในการชำระเงิน นอกจากนี้ผู้ตอบแบบสอบถามนะครับส่วนใหญ่ยังวิจารณ์เทคโนโลยีทั้งสองอย่างว่าเป็นหนทางที่นำไปสู่การต้มตุ๋นทั้งยังสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และก่อให้เกิดข้อห่วงกังวลทางการเงินได้ครับ เดินทางมาถึงข่าวสุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชมครับหนังผีไต้หวันครับ The Bridge Curse นะประกาศสร้างเกมลง PC พร้อมปล่อยคลิปตัวอย่างเป็นที่เรียบร้อยเลยครับโอ้ต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีนะกับแฟนหนังหรือว่าแฟนเกม Horror ด้วยนะครับว่าน่าจะมีเกมดีๆออกมาให้เล่นกันในปีนี้นะสำหรับข่าวนี้ครับ Top Star Entertainment ครับผู้จัดจำหน่ายและพัฒนาเกมจากไต้หวันได้นำคลิปเปิดตัวของเกมอย่าง The Bridge Curse Road to Salvation เกมสยองขวัญที่สร้างโดยการดัดแปลงมาจากหนังเรื่อง The Bridge Curse หรือที่บ้านเรารู้จักกันในชื่อคำสาปสะพานเฮี้ยนนั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนว่าผู้เล่นจะได้รับสวมบทบาทเป็นหนึ่งในนักศึกษาที่จะมาล่าท้าผี โดยเราและเพื่อนๆเนี่ยแอบลับลอบเข้ามหาลัยตอนกลางคืน และก็ต้องไปลำบากวิ่งหาทางแก้คำสาปเพื่อเอาชีวิตรอดจากผีไปให้ได้ครับแหมฟังดูแล้วมันก็คุ้นๆอยู่เหมือนกันนะ แต่ยังไงก็ค่อนข้างน่าติดตามเลยครับสำหรับเกม The Bridge Curse ครับยังไงใครที่เป็นสายเกม Horror นะตรงนี้น่าสนใจมากๆครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับข่าวประจำสัปดาห์นี้นะ หากใครชื่นชอบครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และ TCS Breaking News ในอาทิตย์หน้าเนี่ยจะมีข่าวมีกระแสอะไรมานำเสนอกับทุกท่าน รอติดตามชมได้เลยครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว ผมขอกลับตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับบ๊ายบายครับ